สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียรอบดึกนะคะท่านผู้ชม พ่อนนทบุรีค่ะ คลิปนี้ก็จะไปปล่อยวันหวยออกค่ะ เลข สายยืนยันของพ่อเด้อค่ะ ค่ะพ่อเพิ่นก็พักผ่อนเต็มที่แล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะ ก็จะปล่อยให้ เอฟ ซี แต่เช้าพุ่นละค่ะ เลขสายยืนยันพ่อนนทบุรีค่ะ งวดก่อนเพิ่นให้ วิ่งสี่เด้อค่ะ สายยืนยันนี่คือเลขวิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมวิ่งสี่ตัวเดียวเข่าค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อนนทบุรีสายยืนยัน น้ำเชี่ยก็ขอบคุณแนวทางพอเด้อค่ะที่พอแบ่งปันมาค่ะเป็นจังไดค่ะท่านผู้ชมเลขอ่าสิบเอ็ดคูบนล่าง ค่ะ มีตัวมักตัวสอบบ่ค่ะคอมเมนต์บอกน้ำเชี่ยในเด้อค่ะไปรับชมรับฟังพอกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะเป็นจั่งไดพ่อนอนอิ่มไป
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
<laughs> บ้านเฮาเป็นจั่งใดเอ่อดีกว่ากรุงเทพบ่
ไหวไข้ก็อยู่
ไข้กว่าอยู่แม่นบ่พ่อ ค่ะฮ้อนบ่พ่อ
ธรรมดาคึมคึมบ่แดดบ่นั่น
ค่ะ อืมมื้อนี้ย้านบ่ตกอยู่ดอกพ่อ
อ่า
ค่ะมาพ่อสายยืนยันเฮาบาดนี้ งวดว่างหันได้สี่เนาะพ่อ
แม่น
ค่ะ
งวดนี้เพิ่มอีกสี่
โอ้ <laughs> ค่ะแต่คิดอยู่ค่ะท่านผู้ชมแปดเป็นบ่พ่อ
เออ แม่น
งวดนี้แปดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แปดตัวเดียว ค่ะ
อ้าวจับ
ประกบคู่ดูพ่อบานนี้
จับคู่เด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะ
สองแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าแปดหกแปด
อุ้ยพ่อฐานน้ำเสียเนี่ยสองแปด
เก้าแปด
เก้าแปด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ห้าแปด
ห้าแปด
หกแปด
ห้าแปดแล้วก็มาหกแปด ค่ะหกคู่เนาะพ่อ
แม่น
หกคู่ ค่ะ สายยืนยันเด้อค่ะท่านผู้ชม สายยืนยันเลขวิ่งสายยืนยัน
วงเล็บวงเล็บ
วงเล็บค่ะ
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ห้าแปด
ห้าแปด
เก้าแปด
เก้าแปด
สองแปด
สองแปด สี่คู่บ่พ่อ
แม่น
วงเล็บสี่คู่บนล่างเนาะพ่อ
แม่น
บนล่าง ค่ะ พ่อมีพิเศษว่า แยกบนแยกล่างจักหน่อยบ่พ่อ
ไว้เลขตัวนี้ปกติมันติดรางเลยน้ำเสีย
โอ้เลขแปดแม่นบ่พ่อ
แมน
อ๋อค่ะ ตัวหลักนี่ติดลาง
แมน
ค่ะ ก็เข้าสิบเอ็ดคู่เฮาอยู่ดีพ่อ ค่ะ
อ่า
สิบเอ็ดคู่ ค่ะ เอ่อ จัดหนักไว้พ่อเดี๋ยวนี้
ไอ้ซื้อไอ้เก้าแปดมื้อเช้านี่ไปซื้อเก้าแปดเลยแปดเก้าเก้าแปดนี่แหละครับ
อืมพ่อมาเก้าแปดค่ะ มาเก้าแปด
พอซุ่มนั่นก็ซื้อไว้เบิดแล้วล่ะแต่ว่ายังยังตัวเดียวคือเก้าแปดแปดเก้านี่
แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่ก็เอาเหรอบ่พ่อ
ซื้อแล้ว
อืมแปดหนึ่งหนึ่งแปดกลับนำในเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้าอ่ามักค่ะ กันพลาดเนาะพ่อ
โอ้ยกันพลาดตัวเทิงเลขเลขกระเจ้าเทิงมาดับเด้
อืมค่ะเทิงดับ สู้กับดับนั่นแหล้วพ่อ
เออบ่สวนดับเดี๋ยวเลขเข้ามาจังซี่เขาสวนแล้ว
บ่สนดับค่ะท่านผู้ชม
เออเห็นบ่งวดวันหนึงนี่หกกับเจ็ดดับบน
ค่ะ นั่นแล้วพ่อ
เออ
หกกับเจ็ด
มันเสียโอกาสเท่าเด้
ค่ะหกมาค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ตัดมันไปตัดไอ้ตัวศูนย์แปดพิมพ์เลยนะเอาแต่หกศูนย์กับจุกเลยเอาแต่ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด
ค่ะ อืม ถ้าพูดถึงแล้วพ่อ เลขอันที่พ่อประกบให้น้ำเชียอยู่นี่ เอ่อบ่บ่ดับพ่อหลองดีค่ะ ถ้า เพราะว่าพ่อพ่อก็เบิ่งเลขพ่อหลองอยู่เนาะเลขไม่มาด้วยกันเนาะพ่อ
แม่น
ค่ะ
แม่นแม่นดับก็คันเลขมันมาจังซี่พ่อก็ต้องจับเด้เพราะว่ามันสิปล่อยไว้บ่ได้เด้น้ำเที่ยมันคันเพราะว่าเลขชุดนี้ก็มันสิได้จับหลายนี่เลขแต้มมันมาหลายตัวนะ
ค่ะ อืม ค่ะพ่อ
เลขแต้มมันบ่แม่นเลขเลขแต้มนี่แม่นบ่แม่นว่าพ่อเฮ็ดเอาเด้มันมาพร้อมมือออกสลากกินแบ่งเลยเลข
โอ้
ถ้าจับเอาเลขที่เขาออกสลากกินแบ่งน่ะมามาเฮ็ดเลขแต้ม
สูตร โอ้ แน่นอนอีหลีค่ะท่านผู้ชม มักแต่อันนั้นล่ะพ่อ มักแต่อันห้าเล่ม เล่มละยี่สิบคู่ ร่วมกันเป็นร้อยคู่ ตัดให้เหลือ ให้น้ำเชียให้ เอฟ ซี เบิ่งสิบเอ็ดคู่แหมพ่อ
แม่น
แม่นพร้อมค่ะร้อยคู่เหลือสิบเอ็ดคู่ค่ะท่านผู้ชม ถือว่าเอ่อ เอฟ ซี เห็นผลงานพ่อพร้อม แม่นค่ะ
บาดนี้เลขนี่ เลขชุดนี้นี่เขาวิ่งซีมาหลายแต่พ่อตัดซีเด้
งวดได้พ่อ
งวดนี้แล้ว
เอา วิ่งสี่
แต่พ่อตัดซี
ค่ะ
ซีซีมันก็สิไปเข้ากับอ่า ที่เลขพ่อบ่ได้ลงนี่ มันมีสี่สาม แล้วก็สี่เจ็ด
ค่ะ
ก็เท่านี้ล่ะกับไป เออแม่นล่ะสี่สามกับสี่เจ็ด เลขที่บ่ได้ลง
สี่สามกับสี่เจ็ด
ก็พ่อก็เลยตัดสินใจตัดไปเลย
ค่ะ สี่สามกับสี่เจ็ด
เลขมี ห้าฉบับติดสี่เบิด ทุกฉบับ แต่ว่าพ่อนี่ คันแม่น เอฟ ซี มักก็จัด
อืม แต่พอเรียกแปด
แม่น
สายก็มาแปดคือกัน
แม่น
ค่ะเฮาก็เอาสายเฮาพุ่นแหล้วเนาะพ่อ
บาทนี้แปด แปดกับสี่มันมาเข้ากันบาทนี่
ค่ะ
ก็ ตัวตัวเลขสองนี่ตัวร่อง สองกับสามตัวร่อง ก็เลยมาจับใส่สองกับสาม แต่ไอ้ตัวเลขวิ่งของพ่อเนี่ยมันเป็นหนึ่งกับศูนย์เด้
ค่ะ
มันเป็นหนึ่งกับศูนย์ตัวตัว ตัวเฮ็ดได้มีเลขสองตัวหนึ่งกับศูนย์
อืม หนึ่งกับศูนย์
แต่ว่าคันหนึ่งระหว่างหนึ่งกับศูนย์เนี่ยพ่อเรียกหนึ่ง ก็สู้ เอฟ ซีฟังจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ระหว่างอ่าศูนย์กับหนึ่งเนี่ยพ่อเรียก หนึ่ง บ่ได้เรียกศูนย์
อืม ค่ะ ศูนย์กับหนึ่งพอมักหนึ่ง
แม่น
ค่ะ พอมักหนึ่ง
เอา
ยัน
เรียกเอาหนึ่งกับสองอะนะ
ค่ะ อืม
เรียกเรียกเอาไปจับหนึ่งกับสอง
ค่ะ
บาทนี้ สี่ก็มีแต่คือเว้ากันล่ะสี่น่ะ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสายยืนยัน เอาพ่อ น้ำเชี่ยกะสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
จ้า
ค่ะ โชคดีเด้อพ่อ ขอบพระคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ อยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อ
จ้าหวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม พ่อนนทบุรีสายยืนยัน สายเลขวิ่งพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดว่าหันเพิ่นเข่าซี่ค่ะ ประกบคู่บ่เข้า เอฟ ซี เอาเลขวิ่งพ่อไปเด้อค่ะ บางเทีเพิ่นก็ประกบบ่เข้าค่ะ งวดนี้ได้มาแปดค่ะ วิ่งแปดบนล่างค่ะ โอ้เพิ่นประกบชุดเต็มให้เลย สองแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าแปดหกแปดค่ะ เพิ่นเน้นมาให้สี่คู่สองแปดเก้าแปดหนึ่งแปดห้าแปด แปดนี่เพิ่นมักลางเด้อค่ะท่านผู้ชม พอนนทบุรีเพิ่นมักลาง ชอบเลขล่างแปดค่ะ ไม่สนดับค่ะท่านผู้ชม งวดว่าหันกลับไปลางเนาะ
แม่น
ค่ะ ถ้า เอฟ ซี บ่มักตัวประกบของพอ ก็เอาไปประกบกับเลขเด่นสำนักอื่นเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ คลิปต่อไปเป็นเลข เอฟ ซี ส่งให้เลขบนสามคู่ไม่ต้องกลับเลขบนสามคู่ พร้อมเลขวิ่งค่ะ แล้วก็ไซส์ของน้ำเชียร์วันหวยออกเนาะ
ครับ
ค่ะ พ่อนนทบุรีค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม สายยืนยันพ่อนนทบุรี งวดนี้มาแปดค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่ามันมาแปดกับสี่เพิ่นเรียกแปดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สายยืนยัน เพิ่นประกบคู่ให้หกคู่ค่ะ มักนำบ่ค่ะแปดไปเข้าเลขของผู้ใหญ่กทมเพิ่นให้มาเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอาก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ ลองเบิ่งค่ะ เดี๋ยวเลขสายของนำเชียร์กับเอ่อมีอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นส่งมาให้นำเชียร์สามคู่บนค่ะสามคู่บน เลขกับพร้อมกับเลขสายของนำเชียร์วันหวยออกเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนสวัสดีค่ะ